ขี้ยางไม่เสียเที่ยวบัง
มันน้อง น้องรู้ไหมว่าวันนี้ยางโลกี่บาทแล้วบอกว่าจะเอายางไปขาย เอาตังค์ไปเที่ยวหน่อย
แล้วบังอีไปขายที่ไหนอ่ะ
บางก็ไม่ใช่รู้นี่น้อง
มามาผมแนะนำบังต้องโหลดแอปพลิเคชันศรีตรังเพื่อนชาวสวนเขามีราคาบอกอัปเดตทุกวันบังเออไม่ไหวเป็นยางแผ่นยางก้อนหรือว่าน้ำยางสดและที่สำคัญเราสามารถนัดได้เลยไหวไปส่งยางที่สาขาไหนของบริษัทศรีตรังก็ได้ครับ แอปพลิเคชันศรีตรังเพื่อนชาวสวนแอปเดียวจบครบทุกบริการเพื่อเพื่อนชาวสวนวิธีขายยางผ่านแอป มีหกขั้นตอน หนึ่ง เลือกเมนูขายยาง สอง ใส่รหัสที่ตั้งไว้จำนวนหกหลัก สาม เลือกประเภทวัตถุดิบและสถานที่ที่ต้องการส่ง สี่ กรอกน้ำหนักที่ต้องการขายและกดปุ่มเสนอขาย ห้า ตรวจสอบข้อมูล หก ทำรายการสำเร็จรอผลพิจารณารายการเสนอขายวิธีการนัดส่งยางมีหกขั้นตอน หนึ่ง เลือกเมนูประวัติเพื่อดูผลการอนุมัติรายการขาย สอง กดนัดส่งมอบเลือกรายการที่ต้องการส่งและกดปุ่มนัดส่งยาง สาม กรอกข้อมูลน้ำหนักที่ต้องการส่งข้อมูลรถที่จะส่งข้อมูลผู้ส่ง และกดยืนยัน สี่ ตรวจสอบข้อมูลจากนั้นกดยืนยัน ห้า ระบบแสดง คิว อาร์ Code สำหรับใช้ในการเข้าโรงงานจากนั้นกดบันทึก คิว อาร์ Code หก คิว อาร์ Code ถูกบันทึกเข้าอัลบั้มรูปในโทรศัพท์ของท่าน ไปแล้วบังเออ